สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeeU Gaming นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ ที่ทุกคนได้ส่งเข้ามานะ อ่ะและนี่ก็คือหน้าใหม่ของพี่นะคะ หน้านี้พี่จะไม่สอนนะ เพราะว่ามันจะเป็น character ของพี่นะคะ ทุกคนเราจะได้จดจำหน้าพี่เอาไว้นะว่า แบบพี่ไปไหนมาไหนก็จะจำได้ว่าอ่ะคนนี้คือพี่ซีนี่นาอะไรแบบนี้นะคะ พี่ก็จะไม่สอนหน้านี้นะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เราจะไปตอบคำถามของทุกคนกัน ไปดูกันเลย เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คนนี้ก็ถามมาว่า พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อซีนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อพี่เนาะ พี่ชื่อซีนะ ต่อไปคำถามของคนนี้นะคะ มีทั้งหมดสามข้อเลยนะ อ่า คำถามแรกก็คือ ทำไมถึงโมนาเก่งมากเลย คำถามนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะตอบยากนะคะ พี่ก็ใช้เวลาในการฝึกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ เออ แล้วก็มีการพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกพี่ก็คือก็โมนาไม่ค่อยสวยหรอก แล้วก็อยู่ที่ตัวเกมด้วย ตัวเกมก็แบบว่าจะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะ คือตอนแรกก็ไม่มีแบบอะไรนะ รูปร่างอะไรเงี้ยมาให้นะคะ ก็จะแบบตอนแรกๆคือจะโมได้ได้ก็คือแบบหัวต้องโตๆตัวเล็กๆสั้นๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าสามารถทำให้ตัวสูงได้นะคะ ทุกคน หน้าของหน้าของตัวละครก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ พี่ก็จะพัฒนาฝีมือนะคะ ตามเกมนะคะ ทุกคน เออ เกมมันพัฒนาแบบไหนเราก็ต้องพัฒนาฝีมือตามตามเกมเลยนะคะ ใครงงไหม <laughs> มันก็ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะคะ พี่ก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่เคยโมหน้าเกมอื่นมาก่อนแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่ามีพื้นฐานนะคะ มีพื้นฐานนะ เออ อ่ะ ต่อไปคำถามที่สองนะคะ น้องก็จะบอกมาว่า ใช้การฝึกฝนในการโมหน้านานเท่าไหร่ ก็บอกไม่ถูกนะ จำไม่ได้ด้วย <laughs> ก็เอาไว้ว่าค่อนข้างนานนะคะ ใช้ระยะเวลานานนะคะ หาแล้วก็ข้อที่สามนะคะ น้องเขาถามว่าหาผู้ติดตามมาจากไหน ผู้ติดตามก็มาจาก YouTube เลยนะคะ เวลาพี่ลงคลิปอย่างนี้ก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ แบบคนมาเข้ามาดูคลิปนะคะ ก็จะมีผู้ผู้ติดตามมาจาก YouTube เลยนะ โอเค ถ้าเกิดมีคำถามที่ซ้ำกันนะคะ พี่ขออนุญาตไม่ตอบนะ เพราะว่าพี่ตอบไปแล้วนะคะ ทุกคน โอเคไหม เอ้ย ก็คือแบบว่าพี่ก็เห็นว่ามีคำถามซ้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะ ต่อไป อ่ะ ต่อไปเลยเนาะ คำถามต่อไปนะคะ น้องคนนี้ก็ถามมาว่า พี่จะเปิดร้านรับโมนาเลยไหมคะในอนาคต พี่จะไม่เปิดร้านรับโมนานะคะ ก่อนที่พี่จะมาทำคลิปนี้นะคะ พี่เคยเปิดร้านโมนาแล้วนะ แต่พี่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะคะ ทุกคน แล้วมันก็ได้รายได้ค่อนข้างน้อยนะ หน้าละสิบบาทเอง เมื่อก่อนนะคะ ตามเล็บนะ เออ มันทำตามเล็บก็คือ กว่าจะ กว่าจะเหมือนนะคะ ทุกคน มันค่อนข้างที่จะยาก และพี่ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะคะ ทุกคน พี่ก็เลยปิดร้านนะคะ ไม่ทำแล้ว แล้วพี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> พี่ก็เลยเลิก เลิกรับโมนานะคะ คำถามต่อไปน้องคนนี้ถามมาว่า พี่ซีมีแฟนยังคะ หนูอยากรู้มากๆ <laughs> พี่อายุ อายุยี่สิบห้านะ ก็ต้องมีแล้วนะคะ มีแล้วนะคะ ต่อไปน้องคนนี้นะคะ ถามมาว่า พี่มีกี่ตัวละครฮะ พี่มีทั้งหมดสามตัวละครนะคะ ตอนนี้นะ แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ Q and A หมดกับ Zepeto ไปเท่าไหร่ละฮะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เคย ไม่เคยได้นับเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ หลายพันอยู่นะ พี่ก็จำไม่ได้นะคะ <laughs> หลายพันอยู่ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ คำถามต่อไปเลยนะคะ น้องคนนี้ก็ถามมาว่า พี่ซีคิดว่าอยากจะให้ยอดซับของพี่ซีไปถึงเท่าไหร่ และอยากยอดซับไปถึงที่พี่คิดเอาไว้ เนี่ย เอาใหม่นะ พี่ซีคิดว่าอยากจะให้ยอดซับของพี่ซีไปถึงเท่าไหร่ และถ้ายอดซับไปถึงที่พี่คิดเอาไว้ อยากจะจัดกิจอะไรอีก ยินดีกับ หกพัน ซับด้วยนะคะ รักพี่ซีนะคะ อ่ะ พี่ก็ตั้ง ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ หนึ่งหมื่น ซับนะคะทุกคน แล้วก็กิจกรรมที่พี่จะจัดก็คือแจกเซมเหมือนเดิมเลยนะคะ แจกเซมให้น้องๆนะคะ ต่อไปคำถามของน้องคนนี้นะคะ ถามว่าพี่ชอบ เคป๊อป วงไหนคะ ตอนนี้พี่ก็มีชอบชอบอยู่ก็คือวง Astro นะคะ วงที่มีชาอึนอูนะ แต่พี่ก็ไม่ค่อยได้ติ่งนะคะ ช่วงนี้ ต่อไปน้องคนนี้นะคะ ถามมาว่าพี่อายุเท่าไหร่ พี่อายุยี่สิบห้านะคะ แล้วก็คำถามที่สอง พี่ชอบสัตว์อะไร พี่ชอบจิ้งจอกนะคะทุกคน ถึงมัน มันจะเอามาเลี้ยงไม่ได้ แต่พี่ชอบมากเลยนะ พี่ชอบแบบ ชอบมากๆเลยนะคะ <laughs> ต่อไปน้องคนนี้นะคะ ถามมาว่า พี่ซีชอบกินอะไรคะ พี่ชอบกินชาบูนะคะ ชอบมากๆเลย มันคือของโปรดของพี่เลยนะ อ่ะ แล้วก็คำถามที่สองนะคะ น้องก็ถามว่า พี่ซีจะตั้งชื่อให้ เอฟ ซี ว่าอะไรคะ พี่น่าจะไม่ได้ตั้งนะคะ ทุกคน พี่ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ <laughs> เออ พี่ก็น่าจะไม่ได้ตั้งนะคะ แล้วก็ต่อไปน้องคนนี้นะคะ Q แอนด์ เอ พี่คิดยังไงถึงมาทำ YouTube คะ ตอนแรกนะคะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอก พี่แค่กะจะลงเล่นๆนะคะ ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูนะคะ แต่พอมีคนเข้ามาดูเยอะอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้พี่ก็เลย เออ ก็เลยมาแบบว่าตั้งใจทำ YouTube นะคะ ทุกคน จนมีถึงทุกวันนี้นะ มีหลายคลิปแล้วตอนนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คำถามต่อไป น้องคนนี้ก็ถามว่า พี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีชมพูนะคะ อ่ะ คำถามแล้วก็คำถามที่สองเป็นคำถามที่พี่ตอบไปแล้วนะคะ พี่ก็จะไม่ตอบนะ เพราะพี่ตอบไปแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปน้องคนนี้นะคะ ถามว่าพี่พี่ชื่ออะไรนะคะ เพิ่งติดตาม พี่ชื่อซีนะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือพี่ชอบแต่งตัวแนวไหนคะ ในเกมใช่ไหม พี่ชอบแต่งตัวแนวโลลิ แล้วก็ เจ เค นะคะ แนว เจ เค นักเรียนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน อ่ะ ต่อไปคำถามต่อไปเลย ถ้าพี่ไม่สอนโมนาจะทำอะไรคะ ถ้าพี่ไม่สอนโมนาพี่ก็จะเล่นเกมนะคะ ทุกคน <laughs> พี่ก็จะเล่นเกมนะคะ เล่นเกมอะไรแบบเลื่อยเปื่อยนะคะ ทุกคน ต่อไปคำถามที่สองน้องก็ถามว่าพี่ติ่งเกาหลีไหมคะ ถ้าติ่งติ่งวงอะไร เออพี่ตอนนี้พี่เลิกติ่งมานานแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่ามีวงที่ชอบอยู่นะ ก็ชอบวง Astro นะคะ ที่มีชาอึนอูนะคะ ทุกคนรู้จักชาอึนอูไหมแบบหล่อมากเลยนะ <laughs> หล่อมากเลย ต่อไปคำถามต่อไปนะคะ คนนี้ก็ถามว่า พี่ซีเข้าเล่นเกม Zepeto ได้ยังไงคะ ยินดีกับ หกพัน ซับแล้ว ยินดีด้วยนะคะ พี่ถึง หกพัน ซับแล้วค่ะ อ่ะ พี่เข้าเกม Zepeto ได้ยังไงใช่ไหม มีเสียงรถอะแป๊บนึงนะ เสียงรถไปรษณีย์มาส่ง ไปแล้ว <laughs> เออ เวลาทำคลิปทีไรก็จะมีเสียงเสียงว่ะ เสียงรบกวนตลอดเลยนะคะทุกคน อ่ะ จะตอบนะคะ พี่ซีเข้าเล่นเกม Zepeto ได้ยังไงใช่ไหม พี่ชอบเกมแต่งตัวนะคะทุกคน เออ พี่ก็เลยมาเล่นเกม Zepeto นะ รอเสียงรถแป๊บหนึ่ง รถไปแล้ว กำลังไปแล้ว <laughs> อ่ะ พี่ก็ตอบแล้วนะคะว่า พี่ชอบเล่นเกมแต่งตัวนะคะ พี่ก็เลยมาเล่นเกม Zepeto นะคะทุกคน มันอ่านว่า Zepeto ไหมอะ แต่พี่ไปดูในแปลใน Google มันอ่านว่า Zepeto พี่เลยอ่านตามนะคะ <laughs> ต่อไปน้องคนนี้ก็ถามว่า พี่ตัดต่อในแอปอะไรคะ พี่ตัดต่อในแอป InShot นะคะทุกคน แล้วก็ในแอป เอ่อ อ่านว่าอะไร เหมยถูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน พี่เพิ่ง อันนี้พี่เพิ่งมาใช้นะ พี่เพิ่งลองใช้ พี่ยังใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แอปเหมยถูนะ แต่หลักๆเลยคือพี่ใช้แอป InShot ในการตัดคลิปนะคะ ลง YouTube นะ แล้วก็คำถามนี้ก็น้องก็ถามว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ทำคลิปคืออะไรเหรอคะ เริ่มจากอะไรยังไง ทำคลิปที่เริ่มทำ YouTube ใช่ไหม ก็พี่อันนี้พี่ก็ตอบไปแล้วนะว่า เอ่อ พี่แค่ตอนแรกพี่ก็อยากลองลงคลิปเฉยๆ พี่ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะนะคะ <laughs> อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไป พี่ซีเล่นเซฟมากี่เดือน กี่ปีแล้วเหรอคะ พี่เล่น Zepeto มาตั้งแต่สมัยที่มันเปิดมาแรกๆใหม่ๆเลยนะคะทุกคน ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีแมปให้เดินเล่นเลยนะคะ แบบมีแค่แต่งตัวกับถ่ายรูปเฉยๆ พี่ก็จำไม่ได้นะคะ เพราะพี่อะเดี๋ยวก็เลิกเล่น เดี๋ยวก็กลับมาเล่น เดี๋ยวก็เลิกเล่น เดี๋ยวก็กลับมาเล่น พี่ก็เลยจำไม่ได้ว่ากี่ปีนะคะ อ่ะ แล้วก็คำถามที่สองน้องถามว่าพี่ซีเติมเกมไปเยอะไหมคะ ก็ ก็เยอะอยู่นะ แต่พี่ก็จำไม่ได้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้นะคะ น้องซีมีวิธีฮีลใจตัวเองยังไงบ้างคะ เวลาน้องท้อ อ่า ตอนนี้ยังไม่เคยท้อเลยนะ แต่เคยนอยๆอยู่นะคะ นอยว่า เออ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมคนติดตาม ผู้ติดตามถึงลดลงอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีแบบน้องๆ เอฟ ซี นะคะ คอยเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ยังนอยอยู่นะ <laughs> ถึงจะมีกำลังใจ แต่ เออ มีน้องให้กำลังใจ แต่ก็ยังรู้สึกนอยอยู่อะไรแบบนี้ วันถัดไปก็จะรู้สึกดีขึ้นเองนะคะ แล้วก็กลับมา สู้ๆใหม่ เขาไม่เรียกว่าท้อเนาะ เรียกว่านอย <laughs> เรียกว่านอยแล้วกันเนาะ ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปคำถามนะคะ ตอนนี้แบบเริ่มเอ่อแล้วทุกคน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ต่อไปนะคะ คำถามนี้ก็คือ น้องบอกว่า ยินดีด้วยนะครับ อยากถามว่าพี่โมนา พี่รับโมนาไหม พี่ไม่ได้รับโมนานะคะทุกคน อ่ะ ต่อไป น้องสวัสดีนะคะ คนนี้นะ ก็บอก น้องก็บอกว่า ยินดีด้วยค่ะ หกพันซับแล้วเร็วมาก แล้วก็คำถาม คิว แอนด์ เอ ก็คือ พี่ซีมีแฟนหรือยัง มีแล้วนะคะ พี่ซี พี่เติมเกมครั้งแรกกี่บาท พี่จำไม่ได้ จำไม่ได้เลย มันนานมากแล้ว <laughs> แล้วก็คำถามที่สามนะคะ พี่เกิดวันอะไร พี่เกิดวันเดือนปีอะไรนะคะ พี่เกิดวันที่ สิบหก มกรานะคะ ปี สองห้าสี่ศูนย์ นะ แล้วก็ข้อสี่ก็คือ พี่อยากเลี้ยงสัตว์อะไรไหม พี่อยากเลี้ยงแมวนะคะ แมวแบบน่ารักน่ารัก แต่ที่บ้านพี่เลี้ยงไม่ได้นะ พี่แพ้ขนแมวนะคะทุกคน แต่พี่ชอบแมวนะ ชอบแมวอยากเอาแมวมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ แล้วก็ข้อห้า พี่ชอบสีอะไรมากที่สุด สีชมพูนะคะ น้องก็บอกว่า เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ คำถามต่อไป อยากรู้ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ที่ทำให้พี่สร้างช่องนี้มาครับ แรงบันดาลใจเหรอ ก็คือพี่แบบว่าไปเห็นในกลุ่ม Zepeto นะ มีคนแบบว่าสร้างกลุ่มโมนานะคะ เออ พี่ก็เลยแบบว่าอยากอยากมาสอนแบบฟรีๆนะคะทุกคน แล้วพี่ก็ลงคลิปไปนะ แต่ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะนะคะ แล้วก็มันก็มาถึงวันนี้นะคะ ก็มีคนดูค่อนข้างเยอะนะ ถึงจะไม่ถึงหลักแสนก็หลักหมื่นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป คลิปโมนาสอนโมนาของพี่นะ คำถามต่อไปเลยนะคะ อ่ะ คำถามแรกนะคะ อันนี้พี่ตอบไปแล้วเนาะ ก็ข้ามคำถามที่สองเลยนะคะ พี่ทำยังไงให้ดังนะคะ ตอนนี้พี่ยังไม่ดังนะคะทุกคน เออ พี่ยังไม่ดังนะ พี่ก็ยังตอบไม่ได้นะคะ ก็คือพี่ก็ลงคลิปมาเรื่อยๆแหละค่ะ แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ชีวิตจริงพี่อายุเท่าไหร่คะ อันนี้พี่ถามพี่ตอบไปแล้วเนาะ อายุยี่สิบห้านะคะ แล้วก็มาน้องคนนี้นะคะ พี่ซีชอบเกม Zepeto ได้อย่างไรคะ พี่ชอบเกมแต่งตัวนะ แล้วก็ข้อสองก็คือ ของที่พี่ซีได้ชอบอะไรมากที่สุด มากที่สุดนะ ของในเกมใช่ไหม ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ พี่ชอบของที่ทุกคนส่งมาให้ทุกชิ้นเลยนะคะ อ่ะ คำถามต่อไป อ่ะ น้องคนนี้คำถามแรกก็คือพี่ตอบไปแล้วนะคะ ข้อสอง แล้วพี่มาทำ YouTube ได้ยังไง อันที่ก็ตอบไปแล้วนะ ต่อไปข้อสามนะคะ รู้สึกยังไงที่มีคนชอบพี่รักพี่นะคะ อ่ะ พี่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคนมาชอบคลิปของพี่นะ แล้วก็แบบว่าชอบพี่ด้วยอะไรแบบนี้นะ พี่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ พี่ก็บอกไม่ถูกนะ แต่พี่รู้สึกว่ารู้สึกดีใจ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ แฮปปี้อะไรแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปคำถามต่อไปเลย พี่อยู่จังหวัดอะไร พี่อยู่ตอนนี้พี่อยู่ลำพูนนะคะ แล้วก็พี่เล่นเกมนี้มากี่ปีแล้ว นี่พี่จำไม่ได้นะ เล่นมาตั้งแต่ที่มันเปิดแรกๆเลยนะคะ แล้วน้องก็บอกว่ายินดีด้วยนะครับ ผู้ติดตามถึง หกพัน ซับแล้ว เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ อ่ะ น้องคนนี้นะคะ พี่ก็ตอบไปแล้วนะ พี่เล่น Zepeto ได้กี่เดือน กี่ปีกี่เดือน คำถามนี้คือมีเยอะมากเลยนะคะ พี่ก็ตอบไปแล้วนะ ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน ค่ะ Q แอนด์ เอ พี่ทำยังไงถึงฝึก ถึงฝึก ฝึก โอ๊ย เบื่อตัวเองจังเลย พอทำคลิปนานนะคะ เสียงมันจะเริ่มแหบ มันจะเริ่มเจ็บคอ ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคน เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ พี่ทำยังไงถึงฝึกโมหน้าเก่ง อันนี้พี่ตอบไปแล้วนะ พี่ขอข้ามนะคะ พี่เคยคิดเลิกเล่น Zepeto ไหม เคยนะคะ เคยหลายรอบด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือมันไม่มีอะไรทำ มันมีแต่แบบเดิมๆ แล้วมันน่าเบื่อค่ะทุกคน พี่ก็เลยลบเกมทิ้งนะคะ แล้วอยู่ๆพี่ก็อยากเล่นขึ้นมา พี่ก็กลับมาโหลดเล่นใหม่นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เออ พี่เป็นอย่างนี้บ่อยมากเลยนะ เคยคิดเลิกทำ YouTube ไหม ท้อเบื่อไหมคะ ไม่เคยคิดจะเลิกนะคะ ทุกคน เพิ่งเริ่มเองนะ พี่เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณสามเดือนเองนะคะ แล้วก็คำถามต่อไปคือ พี่เคยเจอคนต่างชาติหรือคนไทยขอของขอเซมไหมคะ ถ้าเคยพี่รับมือกับมันยังไง เออเคยนะคะ เคยเยอะด้วยนะคะ ทุกคน ก็มีคนต่างชาตินะคะ แล้วก็คนไทยด้วยนะ ส่วนมากก็คือพี่จะไม่ตอบนะคะ ทุกคน พี่เห็นแหละแต่พี่ไม่ตอบนะ เออ พี่ก็จะไม่ตอบอะ ตอบไปแล้วพี่จะไม่รู้พี่พี่จะตอบว่ายังไงอะไรเงี้ยทุกคน แต่ถ้าเกิดบางทีพี่ก็เคยมีตอบนะแบบว่าพี่บอกพี่ก็บอกไว้ว่าพี่ไม่มีเซมนะคะ พี่ก็แคปให้เขาดูอะไรแบบนี้นะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ น้องคนนี้นะคะ ข้อแรกก็คือพี่ตอบไปแล้วนะ ข้ามมาข้อสองเลยนะคะ การให้คนสนใจคลิปคือวิธีอะไรคะ การให้คนสนใจคลิปของพี่ใช่ไหมก็คือ คลิปปกนะคะ ปกคลิปนะคะ ทุกคน ปกคลิปต้องทำให้ดึงดูด ทำให้น่าสนใจแล้วดึงดูดคนดูนะคะ คือจุดสำคัญเลย แล้วก็ในตัวคลิปก็ทำให้มีแบบว่ากิมมิคเล็กน้อยแบบให้น่าสนใจแบบน่ารักน่ารักกุ๊บกิ๊บอะไรประมาณนี้นะคะ พี่ก็ไม่รู้พี่จะบอกยังไงนะคะ <laughs> ก็คือหลักๆก็หลักๆก็คือถ้าให้คนมาดูคลิปของเราก็คือปกคลิปนะคะ แล้วก็ชื่อคลิปด้วยนะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปน้องคนนี้นะคะ ถามถามคำถามนี้มานะว่าพี่มีแฟนหรือยัง พี่ตอบไปแล้วนะว่ามีแล้วนะคะ พี่อยากมีแฟนไหม พี่ก็มีอยู่แล้วนะคะ พี่อยากมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่ ตอนนี้พี่ก็มีแล้วนะคะ พี่ทำยังไงให้ออกให้โมนาออกมาสวยนะคะ ก็คือ แก้ไปแก้มานะคะ จนกว่าจะสวยนะ <laughs> หน้าหนึ่งหนึ่งหน้าหนึ่งที่พี่ทำก็คือใช้เวลาแก้ก็เยอะนะ พี่แก้หลายจุดเลยแบบบางทีก็ยังไม่พอใจเลยอย่างเงี้ย ก็แก้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกมาดูดีออกมาสวยนะคะ พอใจนะคะ แบบออกมาให้เราพอใจอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปคำถามนี้พี่ตอบไปแล้วนะ ข้อสามนะพี่ตอบไปแล้ว ข้อสี่พี่ชอบเล่นอะไรมากที่สุด พี่ชอบเล่นอะไรมากที่สุดคืออะไร เล่นเกมเหรอ เล่นเกมพี่ก็ตอนนี้พี่ก็เล่นแต่ Zepeto นะคะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ เล่นแต่ Zepeto ทำคลิปนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ น้องคนนี้ ถามมาว่ามีทั้งหมดกี่ข้อเนี่ย ห้าข้อนะคะ น้องคนที่ถามว่า ฝึกให้โมนาเก่งยังไง อันนี้พี่ตอบไปแล้วนะ แล้วก็หารายได้มาเติมเกมยังไงนะคะ พี่ขายของออนไลน์นะคะ เอาเงินอันนั้นแหละมาเติมเกมนะ เงินที่ได้จากการขายของออนไลน์นะคะ หาผู้ติดตามยังไง ก็คือลงคลิปไปลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีคนมาติดตามเราเองนะ แล้วก็ข้อสี่ก็คือคิดคอนเทนต์ลงคลิปได้ยังไงคะ คิดคอนเทนต์ลงคลิปโมนาใช่ไหม พี่ก็จะเอ่อหาโมนาที่ยังไม่เคยโมนะคะ เอามาลงนะ ประมาณนี้หรือว่าก็จะมีแบบคนขอมาว่าอยากให้โมนาแบบไหนอะไรแบบนี้ พี่ก็จะเอาที่เขาขอมาไปทำคลิปนะคะ แล้วก็ข้อห้าพี่ซีอายุเท่าไหร่ พี่อายุยี่สิบห้านะคะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ น้องคนนี้ก็ข้อแรกพี่เคยตอบไปแล้วนะ แล้วก็ข้อสองเลยนะคะ ทำไมพี่จะต้องทำ zepeto เกี่ยวกับโมนาคะ ไม่อยากลองทำอย่างอื่นบ้างหรอ เอ่อ การโมนา zepeto นะคะ เป็นสิ่งที่พี่ถนัดที่สุดนะคะ พี่ก็เลยมาเปิดช่องทำคลิปโมนานะ แล้วพี่ก็มีคลิปอื่นๆด้วยนะที่ไม่ใช่สอนโมนานะคะ ทุกคนก็เป็นคลิปสอนเกี่ยวกับกิจกรรมภายในเกมนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง แบบนี้เล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชีวิตจริงพี่ทำงานอะไรเหรอคะ พี่ทำงานขายของออนไลน์นะคะ ทุกคน สุดท้ายนี้ขอยินดีด้วยนะคะสำหรับ หกพัน ซับ อนาคตต่อไปก็ขอให้มีซับเยอะๆนะคะ สู้ๆจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน อ่าคำคำถามแรกก็คือ มีคนถามมาเยอะมากนะคะ พี่ก็ขออนุญาตข้ามนะคะ พี่ตอบไปแล้วเนาะคำถามที่สองนะคะ รู้สึกยังไงที่มีรู้สึกยังไงที่มีคนสนใจคลิปของพี่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ แบบ พี่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้นะ พี่ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพี่นะ พี่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอแอบนอกเรื่องนะ ช่วงนี้มีซีรีส์อะไรที่ติดบ้างคะ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะ แต่ที่ที่ที่เพิ่งดูจบก็คือมัธยมซอมบี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะ อ่าส่วนมากพี่จะดูอนิเมะนะคะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ครบทุกคำถามที่ทุกคนได้ถามมาแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่มา เอ่อ ถามพี่นะ ถามคำถามก็มีแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คลิปก็ <laughs> คลิปก็อัดคลิปเป็นเวลานานมากนะ ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย